จะมาหนีหัววิ่งกันนะ เราห้ามทิ้งกันนะ
โอเค
ไปเลย
ไปกระโดดเลยตึงขึ้นมาได้
เดี๋ยวดู
ตัวสูง
เดี๋ยวดูก่อนว่าข้าง ว้า
ไป
หัววิ่ง เดี๋ยวเราต้องไปทางนี้
ไป แต่สร้างง่ายอยู่แล้ว
อุ้ยอุ้ยถ้าเจอหัววิ่งต้องกระโดด มันจะไม่โดน
เนี่ยแค่นี้สบาย
ไปต่อ
ไปต่อ ไป
เราเจอหัววิ่งอยู่
ทางนี้
ว้าว้ายเราตาย
โอ้
เดี๋ยวเริ่มใหม่เลย
ไปหนึ่งสองสามไป
ปีนปีนปีน
ไป เอา
ฉันลองให้ต้องตาย
รอด้วยสิ
เขาเจอหัววิ่ง
ดีกระโดดหัวเลยเดี๋ยวจะกระโดดเลย
นี่สองคน เอาสอง ถึงจุดสีแดงก็จะถึงแล้วอ่ะ เขาเห็น ราชา
เรียบร้อยไปแล้ว แต่มันอยู่ใกล้ไงไม่เป็นไรหรอก
ตัวละครซ่าอยู่ตรงนู้นนะ เขาอยู่ตรงจุดสีแดง รออยู่
รีบอยู่
อยู่ตรงนี้กระโดดอยู่
เอาเลย
อุ้ย
อะไรเนี่ย เอาไปดีไปกับเพื่อนเลยได้ไหมเนี่ย มันยากขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ เขาอยู่ตรงจุดสีแดง เขาอยู่ตรงจุดสีแดง เดี๋ยวเราไปรับ
ทำไมเล่นเอง
นี่ไงเขาเห็น
เล่นเองได้
เดี๋ยวเราไปรับซ่า
ไปรับซาตายไปก่อน ไปละ
ว้าวเราเห็นซ่าแล้วนี่ โอ้ยพอไปรับแล้วก็ตายเนี่ยมันง่ายมากเลยนะซ่าจะถึงอยู่แล้ว เราถึงแล้ว
ไปหนึ่งสองสามขอได้เถอะครั้งนี้ เร็วเร็วๆนะ
กระโดดกระโดดถ้าสีถ้าเจอมันต้องกระโดดซ่า
ขอเอาใหม่ เอาอีกรอบหนึ่งขอให้ได้เถอะจริงๆ
ถ้าเจอมันต้องกระโดด
ก็วิ่งตัวใด ไป เลย
ถ้าเจอมันต้องกระโดด
โอ๊ยลืมขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบ วิได้แบบนี้เลยเหรอ
กระโดด เฮ้ยจะถึงแล้ว ไปเลย
เอ๊ะ ไป
ว้า เอามันตันน่ะ
นี่ทางลิซ่าไปได้
โดนหัววิ่งไล่อยู่
อืออือ
มันจะกระโดด มันจะไม่โดด
เป็นไง
อุ้ยเราเจอหัววิ่ง
ต้องแอบตรงนี้ แต่ซาเป็นนะซาเป็นนะ
ซ่ารอก่อน ซ่ารอก่อนซ่ารอก่อนได้ไหมอะ
นี่เป็นไงเป็นไงผ่านได้เลย
ซ่ารอก่อนได้ไหม
ผ่านได้เลยแต่
ซ่ารอก่อน
อยากรู้เลย
แล้วไงต่อ
ได้ไหม
ปีนยังไง
ซ่ารอซับก่อนได้ไหม
อืมอืมอืม
เอา อยากปีนยังไง
ลอง
ซับโดนหัววิ่งไล่อยู่
ฮะปีนยังไง
จะมาถึงจุดสีแดง
ซะ ให้ไปทางซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
มีเบคอนตามไป
เดินไปตามทาง
หึ
มีกระโดดโอ๊ยสองตัวติด แล้วใครจะชนะสองตัวติดอ่ะ
ปลาฉลาม
ไปทางนี้เลย
เป็นปลาฉลามน่ารัก
บอกโอ๊ ย
นี่รออยู่ไปปลาฉลาม
ตายประมาณ10 กว่ารอบ
ซอฟอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย รออยู่
มันมีจุดที่หัววิ่งไล่ตามแล้วหัววิ่งเพราะเห็นหัววิ่งอยู่
อุ้ย ซาเห็นแล้ว
เดี๋ยวไปละ
โอเค
เฮ้ย
เป็นไง
เอาแล้วผมโดน
อุ้ยจะชนะไหมเนี่ยรอบเนี้ยขอไปไปเพื่อน
หัววิ่ง
แต่มันอยู่ตัวสีแดงเหมือนเดิมนะ
หัววิ่ง
อ๋อ
เป็นไง
อ๋อ
เฮ้ยจะถึงแล้ว จะไม่ถึงแล้ว จะถึงหัวใหญ่แล้วค่ะ
ก็ถึงหัวใหญ่เลย ว้าว
หัวใหญ่อะไรอ่ะ
หัวใหญ่หัวเหม่ง
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยก้า
หัวใหญ่หัวเหม่ง
น้องก็ดัง
ซอฟซอฟรออยู่ตรงนี้นะหัวใหญ่
น้องเราจะรู้ไหมจะอยู่ตรงไหน
ซอฟให้ไปทางนี้
เอา
มันให้ไปทางนู้นอ่ะให้ไปทางนู้นแล้วก็มีกระโดดสีแดง
ทำยังไง
ซอฟอ่ะ
เอาซอฟติด
ซอฟทำไม่เป็น
นี่
นี่ใช่ไหม
อืม
เอาอะไร
อืมอืม อืม
อ๋อ
ซ่ารออยู่ตรงนู้น
แล้วจะทำยังไง
ก็กระโดดกระโดดไปกระโดด
ว้าว ว้าวว้าว
เมื่อกี้เห็นแล้วนี่
โหดีนะมีจุด save เรียบร้อย ตาย
ไหนดู
ไปก่อน
สองรอบแล้วนะทุกคนช่วยนับด้วยนะว่าจะตายกี่รอบ
โอ้ย300 รอบ
กระโดดกระโดด ใช่อยู่ไหนอะ
อยู่บันไดแล้ว
เราจะรู้ไหมเราต้องไปตรงไหนว้าวหัววิ่งอันใหญ่
โดนแล้ว มันต้องกระโดดอะอ๋อดูแล
โอ้ตาย
กระโดด วิไม่ทำไมเรานี่
โอ้
ชนะไปแล้ว
ย ตาย ดูหัวดูหน้า
โด
อื้อหือ
โอ๊ยโอ๊ย
กระโดดโอเค
ต้องกระโดดตลอดเวลาใช่ไหม
หุยได้เหรียญแล้ว EP 2แล้ว17แล้
กระโดดกระโดดอ่ะ
ว
กระโดดตลอดเวลาแต่ก็ตายอยู่ดี
12 ซอซ่าชนะแล้วนะซ่าไป EP 2 ก่อน
เหรอ
ซ่ารอก่อนได้ไหม
สอง
ซอฟรีบมาซ่ารออยู่ตรง เวที2 17เหรียญแล้วอ่ะ
โอ๊ยเรารีบไปไหน
วิ17เหรียญแล้วไปดูซะ หนีก่อน หนีก่อน
โอ้โห อืม
หัวใหญ่ อยาก มาทางนี้เดี๋ยวค่อยไปตรงนี้
โอเค
โอเคเจอละ
โอเคซอต้องกระโดดด้วยนะถ้าเจอหัวเหม่งอ่ะไดบันไดอ่ะ
มาไป
มันมีหัวเหม่งในบันไดด้วย
ตอก ใช่ นี่
ว้าย
เป็นไงเป็นไงอยากรู้ป่ะอยากรู้ป่ะ
อยากรู้โดน ไม่ต้องไม่ต้องทำเอง
อืม อ่ะไป
ศูนย์
เมื่อกี้ซอฟลืม
อย่าเพิ่งไป
มันเป็นทางหลอกที่ซอฟรู้แหละโอ้โห
รอซอฟ
หน้าเยิ้มเยิ้ม
กระโดด
ฮึบ
โอเค เวที2
เจอแล้วเจอไหน
มาแล้ว
มาไปเข้าเวที2กัน เวที 2ไป
เฮ้ย เอาหืม
โอ้ โหมาเต็มเลย
อะไรเนี่ย เวทีสองเหรอมันมีถึงเวทีที่
สะ
10 นะ
ขอซื้อ หน่อยได้ไหม
ต้องไปประตูไหนอะ
ขอเราซื้อ10ได้ไหม
อืม
ซื้อ10ได้
ทำไมจำไม่ได้แล้ว
ซื้อได้17
อ่ะ เรียกเขา
ไป
ซ้อมไม่มีเหรียญเลยสักอัน ทางนี้เหรอ
อืม
อุ้ยหนีหัวเมฆอ้า
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
วจะตาย
หัว
เดี๋ยว
แล้
เม่ง
เดี๋ยวพี่
ว จับเจอหัวเหม่งด้วย
อืมอืม
วีซ่าก็เป็นหัวพวกเดียวกับมันไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หัวเหม่งหน้าเยิ้ม
วิชนะแล้ว
ว้า
หัวเหม่งก็ตามเราทุกคน
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
วิ ดูดู
อุ้ยหัวเหม่งหน้าเยิ้มอ้าหัวเหม่งหน้าเยิ้ม ต้องไปยังไงอะหัวเหม่งหน้าเยิ้ม
เรา มันจะไปยังไง
หัวเหม่งหน้าเยิ้มยังไง
โห หัวเอง
ว้า
ไป
โอ้
โอ้ยต้องกลับมาที่เดิม
โอ้นึกว่ามันอะไร
ซ่ากลับมาหาเรา
เฮ้ย นี่
ไงเป็นไง
อุ้ยหัวเหม่งหน้าเยิ้มอยู่ด้วย
อ้าวโดนไปหนึ่งที
โอ๊ย
รอซอฟตรงจุดนี้ก่อน
รอรอ
0 บาทเอง
ซอฟอยู่ไหน
อยู่ตรงหัวเหม่งหน้าเยิ้ม เนี่ยหัวเหม่งหน้าเยิ้ม อุ้ย
กด
อ่ะ
ซ่า
เจะ
เห็นอะไรไหม
เป็นไง
โอ้โห ว้าย หัวเหม่งหน้าเยิ้ม โดนหัวเหม่งหน้าเยิ้มกิน
หัวเหม่งหน้าเยิ้ม
รอ
ยังไม่ทันเลย อ้าวทำไมไม่เป็น
อุ้ยหัวเหม่งเหมือนสาวสลดหน้าลอยเผลอลืมทาคอเลยอ่ะ เนาะ อุ้ยอุ้ยตาย
เห็นเงาอะไรอยู่นะหัวเหม่ง
โดนหัวเหม่งสาวสลดหน้าลอยเผลอลืมทาคอ โอ้
โอ๊
ยยากจังเล
ย นี่จะได้อยู่แล้วอ้าวหน้าหัวเหม่งไปไหนอะ
ย พี่ท็อปชนะ ป้าเขาเห็นหัวเหม่งอ่ะ เฮ้ยซ่าโดนสาวสลดหน้าลอยเผลอลืมทาคอเดือดกิน
หน้าลอย
อุ้ยเอาแล้ว
เป็นไง
เผลอลืมทาคอ
หน้าลอยหน้าลอย
อุ๊ย
เอ้ย
อุ๊ยมันด่านนี้มันง่าย
โดนอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ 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 ว้าว ถ้าเป็นพวกเดียวนะใส่หน้ากากอะ ทำมันขยับ
หืม
ต้องกระโดดวิธีต้องกระโดด ต้อง กระโดดก็ไม่ช่วยเนาะ
ไป
ถึงอยู่แล้ว
จะตายทุกวันเลย
ไม่ได้
อืม
ได้ไหม
อืม
กระโดดกระโดด
อืม
อุ้ยชนะ โดนสาวสลดหน้าลอยเผลอลืมทาคอกิน อุ้ยชนะเฉย เราแพ้ด่านที่3งง
ด่านที่สองวิธีสองไม่ใช่
เจอกันเจอกัน
โอเคมาเลย รออยู่ เกือบไป
โอเคเรารู้แล้วว่าต้องทำยังไง
บะสะ
อืม
ศาสนา
รอดรอดรอดอยู่
เอ้ย
อย่านะ
อะไรอะ สาวสลดหน้าลอยเผลอลืมทาคอ
อืม
อะไรมันคืออะไร
อุ้ยสาวสลดอ่ะอุ้ยน่าเกลียดอ่ะ ไม่ได้ยังไง
มาเพื่อไป
อืม
ได้
สีซอฟโอ้ยสีซอฟเอ๊ะ
เอ้าเขาเป็นอะไรไม่รู้เขากระโดดอยู่นั่นแหละ เขากระโดดอยู่นั่นแหละ วิธีกระโดดของหัวเหม่งหน้าลอยชนะด้วยนะ
หรือว่า มัน ต้องกระโดดหัวเม่ง
วิชนะจริง วิชาเขาชนะจริงอ่ะเทสเนี้ย
จริงเหรอ
จริง มาด่านที่4แล้วเนี่ย
อ้าวอะไรอ่ะยังไม่ได้
ก็ด่านที่
อ้าวตายเฉยใครเหยียบ
ตายก็ไม่ชนะเหมือนเดิม
แล้วเขาจะเหยียบทำไมเนี่ย
โอ๊ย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 
ใช้วิธีดีได้ผล
อืม
โอ๊ย อย่านะหัวเหม่ง หัวเหม่งจักระแร้
<laughs> โอเค
กระโดดกระโดดกระดึงกระดังกระดาโอ
เคยรู้วิธี ช่วยมาบอกหน่อย
วิซ่ากระโดดแล้วมันหาย
เป็นไง
อืม
โอ๊ย
ไง
ตาย
อะไร
โอ๊ยกระโดดอีกแล้ว ช่วยด้วย
อุ้ย ไปจะให้ผ่านแบบนี้
อืมก็เป็นอยู่นี้
มัน มันชอบตายอ่ะแล้วมันจะไป เพื่อ
นี่
มันเร็วแล้วนะ
อืม
โอ๊ย
หรือว่ามันต้องกระโดดหัวเมง
โอ๊ยเราจะกระโดดทำไมเยอะแยะ
อ้าวเพื่อจะกัน เป็นไง ได้อยู่ เป็นไงแก มา
ง่ายอยู่นะ
เป็นไง อุ้ย
สองทำไม
อุ้ย
สองทำไม อืม
โอเคชนะ
อะไรเหรอ
หัวเหม่งอีกแล้วไปทางนี้ ถ้าไปทางนี้มันก็จะมาทางนู้น ไปทางนู้นมาจะมาทางนี้
ว้าวว้าวว้าวมันต้องทำยังไง
ไปทางนั้นเขาจะมาทางนู้น ใครทำ ให้คอมเมนต์มาบอกหน่อย เว้ยไปทางนี้เว้ยประตู โอ้โห
เราซ่าไม่รอซอฟเหรอ ถ้าซอฟเล่นออบบี้ซอฟแพ้แน่
ถ้าเล่นออบบี้ซ่าชนะ
ล่าช่วยหน่อย ขอตัวหนึ่งซอฟ
ช่วยไม่ได้มันกระโดด
The floor is lava
หรือว่ามันต้องไปทางนี้โอเคมันง่ายกว่า
อืม
เนี่ยแค่นี้ อะไรอ่ะ
เขาต้องการให้เราซื้อกระโดดคู่เขาเลยทำอย่างนี้ให้
อืม
เราชมเสียงแล้วไม่มีใครสักนิดเดียว
เราจะไปทางนี้หรือว่าไปทางนู้นดีมันเลือก
โอ้ย
เป็นคนที่เล่นหัวเหม่งมาก เป็นสร้างผ่านด่านที่2มาแล้วเดี๋ยวเราซื้อของ
ด่านที่หนึ่งยังง่ายกว่าด่านที่สองเลยเนาะ หัวเหม่งเขามองไม่เห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
เป็นไงหัวเหม่ง อุ้ยมันมาอีกแล้วเหมือนแอบมองอะไปทางนี้มา
อืม
เฮ้ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ วิไม่ต้องเอาใหม่ด้วย กระโดด อะไรอ่ะยังไม่โดน
ติด อยู่
มันจะชนะไหม
เขาไปไม่ได้เพราะว่าตัวเขามันกระโดดตลอดเวลา
เนอขอให้ได้เถอะ ครั้งนี้ขอให้ได้เถอะจริงๆขอให้ได้เถอะ ไป เล่นอะไรกระโดด
นะอีก
ต้องการซื้อกระโดด
อือหืออย่าเพิ่ง
โอ้โหหัวเหม่ง
หุยได้รับเหรียญ
อือหือ
โอ
เอาจริงๆ
้ 17 แล้ว
อืม
เขายังไม่ถึงอันนั้นเลยนะเขายังไม่ถึงเลยนะ
ไม่เป็นไร หุยขอลองซื้อของ
เวทีที่
ไปเริ่มเกมเลย
ไหน อืม
ไป ซอฟอยู่ไหน ไป อยู่เวทีที่3แล้ว วิแต่โดนไม่ตาย
อือหือ
โห โหจะฐาน
สามตัวคือ
3ตัวคู่ วิซอฟถึงแล้วเหรอ
ยังไม่ถึง เขายังไม่ถึงเขายังอยู่เวทีสอง
ดูหัว ดูหัว
แล้วมันคือยากมากหัวเหม่งมันไล่ตาม
อ๋อรู้แล้ว ถ้าตายใช่ไหม ถ้าตายอ่ะ หัวเหม่งจะหายไป
อืม
จะอย่าให้ รถมันกระโดดไปได้ไงน่ะ
อะไร
นี่หมุน
อืม
ตามนะ
หนูมีความ
อ๋อมีเพื่อนอยู่เพื่อนทำอะไร เพื่อน ไปเพื่อน เพื่อนอย่า เป็นไงเป็นไงเพื่อนเป็นไง กูเย่เพื่อนตัวเย่แล้ว เฮ้ย <laughs> สวัสดี สวัสดี มันจะไปทางไหนดี มัน ว้าว หมุนก่อนหมุนติ้วติ้ว นี่หมุนติ้วติ้วเลยมันไม่ตามเลย ติ้ว เป็นไงหมุนติ้วติ้ว หัวเหม่งที่กลัวมาก บ๊ายบายหัวเหม่ง1 2 3ขอให้ได้เธอครั้งนี้ จะตามอยู่ตลอด วิหัวยักษ์ วิหัวยักษ์ เป็นไงเพื่อนหัวเม่ง หัวเม่งสุดน่ารัก
อืม
บันมาก ว้าว นี่ก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวซอฟจะตาม
พี่ซอฟหายไปไหนรีบตามมาเร็ว ไป
เดี๋ยวซอฟตามไปเดี๋ยวซอฟเล่น
ว้าว
map ก่อน
ลุม
ลุมลุม เดี๋ยวฉัน อ้าว หัวไม่ออกมาได้ด้วยเหรอจริงเหรอ สวัสดีเพื่อน อ้าว หัวแต่มันหายหัวมันหาย หัวหายเลย เดี๋ยวค่อยเอาตังค์ใหม่ ถอยได้ถอยครั้งนี้ ครั้งนี้ขอให้ได้ เอาตัวที่ไม่มีหัว จะไม่ทันพูดเลย
ซอฟอยู่
เอาตัวที่ไม่มีหัวเมงก็ได้เธอครั้งนี้ เอาละมาดู ว้าวจริงชนะจริงด้วยคุยได้แล้ว จริงดีเอาจริงดี ขอ
ซอฟมาแล้วสือง
ซ้อปืนได้ไหม
หัวเม่งสอง
500เลย
ซอฟถึงหัวเม่งสอง
อ๋อ ถึง บอกเลย
คราวนี้เดี๋ยวอยู่ที่ดาวสีก่อนนะครับ ไปต่อ
อืมไปต่อ
ไปค่ะไปเลยไปเลยขอได้เถอะ เสียงทำไมต้องมีเสียง อ้าว หัวเหม่งหายเฉย เป็นไงเป็นไงหมุนทีนี้ได้เลย อ้าว เข้าไป ว้าว
อืม
เป็นไงเป็นไง อุ๊ย
อืม อืม ถ้าตกไปไม่เหลือนะ
อุ๊ยจะเลือกทางไหนดี1 2หรือ3
อืม เลือก
ตรงกลางหรือว่าตรงนู้นตรงนี้
ให้ไปสอบ
ซอฟให้ซอฟเลือกอันไหน อันนี้ ไปเลย
ตอบเลือกผิด
เลือกผิด
เอามา
ขออันนี้แล้วกัน
โอเค
อะไรอ่ะ
เรื่องไหนก็โดน
ขออันสุดท้าย
อืม
อันสุดท้ายแล้วกัน
อืมอืม
คุณช่วยอะไร นู่น มา อ๋อรู้แล้วเพื่อนตามทราบไปสิ โอ้ กู
อืม
แบบอะไร ไปเถอะ อ้าวอ้าวนึกมันมีรูปสุดป๊อปเป็ด
ตาย
มันมีรูปหัวหมี่ อ๋อรู้แล้วมันต้องไป อะไรอ่ะอะไรกันทำเนี่ย ไป1 2 3เพื่อไปทางนี้ โอ้ย โอ้ โห โหนี่มัน อะไร โอ้ย ให้ดู อ้าวให้ไปด้านบนนี้เหรอ อ้าว หรือว่าให้ไปทางนี้ เพื่อน วี
อืม
บอกเลยวัน วิธีหนียังยาก
อืม
โอ้ยมันมีตัวเล็กอะแล้วมันจะทำยังไงอะ
เวที อืม
เสียง เขาซื้ออะไร ซื้อปีก ว้าว สวยน่ารักอะ
อืม
เป็นไงไม่ได้ เอาแต่หัวไม่ยาก นั่นล้มนั่นหัว
หัวเหม่งผู้หญิง หัวเหม่งผู้หญิง
ออกไปได้ไง
โหตายแล้ว
มันเริ่ม advance ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
อืม
เฮ้ย อ้าว อะไรอ่ะนึกว่าเป็นทางออก อ้าวเหลือเจ็บแดงเลย
นึกว่าหัวผู้หญิงเป็นทางออก
อือหือ
ไปเอาไปหนึ่งที
กระโดดข้ามหัวเหม่งผู้หญิงจุกๆไม่ใช่หัวเหม่งผู้หญิงสิมันคือ สาวสลดหน้าลอยเผลอลืมทาคอ
อุ้ยอ้าว
อืม
แล้วมันออกตรงไหน ไม่รู้เลย ไม่รู้สักเรื่องเลย อ้าวอ้าว หัวแม่ผู้หญิงเข้ามาไม่ได้ อ้าวตัวซ่าหมดตัวซ่าเลย เฮ้ย
โดนสาวสลดหน้าลอยเผลอลืมทาคอ กินไปเรียบร้อยเลยนะ
เฮ้ย ไม่มีอะไร พอได้ไหม อยากปีนนี้ไปเลยปีนเขาวงกตไปแล้วก็จะได้จบ ปีนได้ไหม ต้องปีน ไปตามทาง อะไรอ่ะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
บ๊ายบาย
บาย โอเควันนี้ไว้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ